เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
การชนะตนของบุคคลผู้ฝึกตนดีแล้ว ประพฤติสำรวมเป็นนิจนั่นแล ประเสริฐกว่าการชนะผู้อื่น เทวดา คนธรรพ์ มาร หรือพรหม ไม่อาจทำชัยชนะของบุคคลเช่นนั้น ให้กลับแพ้ได้เลย
คำตอบมีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ บรรยากาศสบายๆลมเย็นๆนี้เป็นบรรยากาศหน้าพระอุโบสถกลางน้ำนะคะของวัดที่มีชื่อว่ามหาจุฬาลงกรณราชูทิศชื่อคุ้นๆคล้ายๆกับอะไรเป็นวัดที่อยู่ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะเรามาที่นี่ก็เพราะว่ามีกิจกรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาซึ่งเกิดในกิจกรรม เกี่ยวกับการศึกษานะคะและขณะนี้ดิฉันก็นั่งอยู่กับท่านเจ้าคุณพระศรีสิทธิมุนีคณบดีของคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งเป็นโต้โผใหญ่เป็นเจ้าภาพของกิจกรรมวันนี้ค่ะนมัสการค่ะท่านคะ
การ
วันนี้เขาเรียกว่ากิจกรรม อะไรคะ
กิจกรรมโครงการสาธยายพระไตรปิฎก
ที่คณะมาทำ
นานาชาติถ้าจะนับก็เป็นครั้งที่สอง
ครั้งที่สองที่คณะได้ทำขึ้นมา
ใช่นั้นระดับนานาชาตินะ นานาชาติกับ international เยอะมีหลายเชื้อชาติด้วยกันปกติของเรานี่ก็จะทำมา ธรรมดาก็คือไม่ค่อยมีนิสิตต่างประเทศเข้าร่วมโครงการ
อ๋อคือสาธยายในหมู่พระไทย
ใช่
ค่ะ
พอตอนหลังๆมาตั้งแต่ปี2 ปีก่อน
ค่ะ
อาตมาก็ทำครั้งแรกที่อาคารมวก
ค่ะ
พระไตรปิฎกสาธยายพระไตรปิฎกนานาชาติก็มีนิสิตต่างประเทศเข้าร่วมด้วยส่วนหนังสือสาธยายก็ อาตมาก็ทำเองเป็นภาษาอังกฤษบทสวดที่สวดเมื่อเช้าเนี่ย
ค่ะก่อนที่จะไปไกลนะคะท่านคะขออนุญาตทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าสาธยายพระไตรปิฎกหน่อยเพราะดิฉันเนี่ยเคยได้ยินมาว่าเกิดที่อินเดียและเกิดที่โน่นที่นี่เราก็มีความรู้สึกโหต้องเป็นเรื่องเลิศหรูแล้วก็ยาก จริงๆแล้วเป็นยังไงคะ
หมายถึง
สาธยายพระไตรปิฎกคืออะไรคือการกระทำอะไรคะ
สาธยายพระไตรปิฎกจริงๆมันก็คือการสวดมนต์เนี่ย
คือการสวดมนต์
ใช่ทีนี้การสวดมนต์ในพระพุทธศาสนาเนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ได้วางแนวทางในเรื่องการ สวดสาธยายไว้ หลักใหญ่ใจความก็คือการที่เป็นการสวดสาธยายทบทวน คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสูตรต่างๆอภิธรรมปิฎกสุตตันตปิฎกแล้วก็พระวินัยปิฎก
อ๋อค่ะ
ใช่
สาธุค่ะคือ มีกรอบไหมคะว่าที่จะให้สวดเนี่ยสวดได้บทใดบ้าง หรือว่าถ้าเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าสวดได้หมดเลย
จริงๆแล้วเนี่ยก็ที่อาตมาพูดสามปิฎกเมื่อกี้เนี่ย ถ้าในอินเดียเขาสวดหมด
ค่ะ
ไล่ไปตั้งแต่พระวินัยปิฎกเล่มแรกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะนั้นในประเทศอินเดียเนี่ยเขาสวดกันหลายวัน
ค่ะ อ๋อคือเหมือนกับว่าเวลาทบทวนนี่คือทบทวนทั้งหมด
บางที 2-3 อาทิตย์ ใช่ครับ
สาธยายพระไตรปิฎกนี่คือเอามาสวดทั้งหมด
ใช่ ใช่แต่ของเราเนี่ยมันมีความจำกัด
ค่ะ
เรื่องเวลามันมีเงื่อนไข มากเช่นบุคคลผู้เข้าร่วมโครงการของเรา ยิ่งช่วงนี้โควิดด้วยก็เราก็ต้อง ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น อย่างเงี้ยครับเพราะนั้น ในส่วนของบทสวดมนต์ก็แน่นอนว่าเราจะต้อง เลือกเอา มาสวดอย่างวันนี้ก็สวดมงคลสูตร
ค่ะ
พระสุตตันตปิฎก พระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
ค่ะ
ซึ่งเป็นปฐมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นนะวันนี้ก็มีหลายบทอยู่
ค่ะ
เจริญพร
แล้วการที่สวดนานาชาติในวันนี้รวมแล้วมีสักกี่ชาติคะที่สวด
เท่าที่ดูนะอินเดียวันนี้เห็นนะมีอินเดีย
มีอินเดียด้วย
มีพม่า แยกก็ หลายเชื้อชาติหลายเผ่าอ่ะเช่นอารักันหรือยะไข่
อ๋อ
มี ฉานหรือว่า ไทยใหญ่รัฐฉานคือไทยใหญ่อย่างนี้เป็นต้นรวมไปถึง คนไทยเรา ลาวมีประมาณนี้
เขมร
ใช่เนี่ยประมาณนี้เจริญพร
ค่ะแล้วทีนี้นานาชาติมาสวดรวมกัน เขาสามารถจะอ่านบทสวดได้ไหมคะเพราะที่ฉันเห็นมีสมุดอยู่เล่มหนึ่ง
มันเป็นหนังสือสวดมนต์อาตมาทำ
ค่ะ
ครั้งอาตมาจะทำบทสวดมนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษเอาไว้
อ๋อ
ใช่ไอ้ที่เขาเปิดก็เปิดภาษาอังกฤษ
อ๋อสาธุค่ะแต่ว่าสามารถสวดรวมกันได้อย่างกลมกลืน
เจริญพร ใช่
ประโยชน์ของการสาธยายพระไตรปิฎกค่ะ
การสวดมนต์นอกจากที่จะทำให้ อันนี้มันจะพูดในสองมิติ มิติแรกก็จะพูด ในเรื่องของที่มัน เป็นตรรกะหน่อยเป็นเหตุเป็นผล อันที่สองมันอาจจะนอกเหตุเหนือผล นะฮะ
ยกตัวอย่างชัดๆได้ไหมคะเป็นเหตุเป็นผลคืออะไรนอกเหตุเหนือผลคืออย่างไรคะท่านคะ
ก็ถ้าเป็นเหตุเป็นผลหน่อยคือแน่นอนการ สวดสาธยายมนต์ สิ่งที่เราคนสวดเองเนี่ยจะได้หนึ่งได้ทบทวนคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเมื่อสักครู่นี้ที่เราสวด เราก็ต้องนึกถึงว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรในนั้น คือสอนเรื่องอริยสัจสี่ แล้วอริยสัจสี่เนี่ย ทำยังไงมันจะถึงไปแก้ปัญหาได้ในชีวิต พระพุทธเจ้าก็จะบอกเอาไว้ในสูตรนี้เลยอย่างนี้เป็นต้นนี่คือความเป็นเหตุเป็นผลอันที่สอง เรื่องของการที่เราเพราะว่าก่อนที่เราจะไปสวดอยู่ๆเราไม่นั่งไปนั่งสวด มันจะมีวิธีตั้งแต่เดินแถวเข้ามา เมื่อเช้านี้เดินแถวเข้ามาเหมือนถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะแห่ใช่ไหมครับ เนื่องจากว่าโควิดด้วยอะไรหลายๆอย่างมันไม่พร้อมเราก็เดินจากข้างล่างขึ้นมา เป็นแถวเดินแถวสวดมนต์มา
อ๋อสาธุค่ะ
ใช่
คือ ปกติแล้วถ้าในการสาธยายพระไตรปิฎกส่วนใหญ่ก็จะทำพิธีกรรมยิ่งใหญ่อย่างนั้นเหรอคะ
ใหญ่มากใช่ใช่ใช่
อ๋อค่ะ
แต่วันนี้เราก็ไม่ได้ทิ้งร่องรอยอันนั้นก็คือเราก็เอาข้างหน้านี่แหละมาข้างหน้าก็สวยอยู่เดินเข้ามาเดินสองแถวสวดมนต์ขึ้นมาในพระอุโบสถแล้วก็ พอเข้าไปในพระอุโบสถก็จะ มีศาสนพิธีต่างๆนะรับศีลอะไรต่างๆการรับศีลก็เป็นการชำระศีลของเรา นะต้องชำระศีลก่อนแล้วแต่งอย่างอาจารย์แต่งชุดขาวเพราะนั้นพวกนี้มันเป็นการทางกายภาพการกระทำการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมทางกายภาพ แล้วพอไปนั่งเราก็จะรับส่งรับศีลในการเตรียมความพร้อมทางด้านจิตใจ แล้วว่าฉันพร้อมแล้วนะ
อืมค่ะ
ที่จะสวดสาธยายมนต์ แล้วก็อันนี้คือในเรื่องของ การที่เราอันนี้เป็นเหตุเป็นผลเป็นตรรกะมันพอสวดไป สมาธิเราก็ดิ่งดิ่งนิ่งอยู่กับบทสวด ก็คือการฝึกสมาธิ ถ้าเป็นนอกเหตุเหนือผลคืออาตมาเนี่ยอยู่ที่วัดธรรมประจำเรื่องนี้ แต่ว่าอาตมาประสบกับตัวเองก็คือในเรื่องอาตมาเชื่อว่าบทสวดมนต์มันเป็นภาษาภาคเขาเรียกวิญญาณอาหาร
วิญญาณอาหาร
เป็นอาหารทิพย์ของเราเทวดา ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นความเชื่อของอาตมานะเพราะอาตมาประสบมาเอง เสียงสวดมนต์ก็เลยจะเป็นเสียงที่เหมือนเสียงสวรรค์สำหรับอาตมา ที่คัดสรร คัดคนไม่ดีออกจากชีวิตเรา เราไม่ต้องไปทำอะไรกับเขาเลย แต่ว่าคนที่ไม่ดีเขาจะ ไม่มาอยู่กับเราเพราะเราเป็นผู้สวดมนต์
อ๋อสาธุค่ะอันนี้คือสิ่งที่ ท่านบอกว่าท่านประสบมาใช่ไหมคะว่าพิสูจน์ว่าพอเราสวดมนต์แล้ว เป็นวิญญาณอาหารจริงๆคือเป็น
เป็นวิญญาณอาหารนี่คือเทวดานางฟ้าอะไรเนี่ยเขามาฟังนะอาจารย์ เขากินอาหารทิพย์แบบนี้
อ๋อ
เขาคิดไอ้ที่เป็นอาหารที่เพราะว่า เขาทำมาหากินไม่ได้
ค่ะ
เสียงสวดมนต์มันคืออาหารวิเศษของเขา
คือเป็นความที่เราเชื่อว่าเป็นเช่นนั้นทีนี้
และความอนุโมทนาสาธุให้เรา
ค่ะสาธุค่ะ สังเกตว่ามีฆราวาสร่วมเข้าไปสวดด้วยอย่างกับเมื่อกี้ดิฉันก็ได้เข้าไปสวดด้วยนะคะอยากรู้ว่าอย่างบางคนอ่ะบางทีบางบทเราก็ไม่รู้เราไม่เข้าใจหรอก สวดไปโดยที่เราไม่รู้ความหมายเนี่ยเราจะได้อะไรอย่างที่ท่านบอกไหมคะ
พุทธศาสนาสอนเรื่องบุญ
ค่ะ
ครูบาอาจารย์สอนว่า ยามหลับให้นับบุญ ยามตื่นก็ให้สดชื่นว่ามีบุญ
ค่ะ
ทุกวันให้เราหมั่นขยันทำบุญ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการสวดมนต์ให้อาหารทิพย์กับเทวดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย เราทำบุญโดยที่เราไม่ต้องใช้ปัจจัยสตุ้งสตังอะไร เพราะฉะนั้นยามหลับก็ให้นับบุญว่าวันนี้เราทำบุญไปกี่บุญแล้ว
อ๋อค่ะ
ใช่
ก่อนจะนอน
ตื่นขึ้นมาก็สดชื่นว่าเรามีบุญจากเมื่อวาน
ค่ะ
แล้วก็ทุกๆวันให้ทำแบบนี้มันขยันทำบุญแบบนี้ไปเรื่อยๆชีวิตเราก็จะดีมันไม่ใช่ดีแบบพลิกฝ่ามือนะแต่มันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะสวดมนต์นี่แหละ
อ๋อค่ะเดี๋ยวขอดิฉันชอบนะคะที่ท่านพูดสรุปว่ายามหลับให้นับบุญ ยาม
ตื่นให้สดชื่นว่ามีบุญ
ตื่น ให้สดชื่นว่ามีบุญแล้วสุดท้ายยังไงนะคะ
ทุกๆวันให้มันขยันทำบุญ
ยามหลับให้นับบุญยามตื่นให้สดชื่นว่ามีบุญ
ว่ามีบุญ
ทุกวัน
ให้มันขยันทำบุญ
ให้หมั่นขยันทำบุญแหมท่านดิฉันคิดว่า
ใช่
ท่านผู้ชมทั้งหลายก็คงจะมีความรู้สึกอีกหน่อยจะเงี่ยหูฟังว่าเขาจะมีสาธยายพระไตรปิฎกเมื่อไหร่จะขอเข้ามาแจมถึงแม้จะยังไม่เข้าใจจะได้กลับเอาไปนอนหลับนับบุญตื่นขึ้นมาก็ชื่นขึ้นมามีบุญ
เล่านิดเดียวในสมัยพุทธกาล มีเรื่องเล่าว่า มีพระภิกษุอยู่ในถ้ำปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระเจริญภาวนาในถ้ำอยู่คนเดียว ในถ้ำมีค้างคาวตัวหนึ่งค้างคาวนี่ก็ ทุกวันได้ยินพระสวด สาธยายนั่งกรรมฐานอะไรไปเรื่อย ฟังทุกวันทุกวัน ค้างคาวไม่รู้เรื่องที่สิ่งที่พระสวดแต่มันฟังทุกวัน
ค่ะ
วันหนึ่งก็ หมดอายุไขตกลงมาตายจากผนังถ้ำหล่นมากับพื้นตาย พอตายเขาไปเกิดเป็นเทพบุตรอยู่ในสวรรค์ด้วย การฟังเสียงสวดมนต์ของพระที่อยู่ในถ้ำนันโยม
โอ้
อันนี้ขนาดไม่รู้เรื่องสิ่งที่พระสวดนะ
ค่ะ
ยังไม่เกิดเป็นเทพบุตรอยู่บนสวรรค์
ขนาดฟังภาษาเราไม่ได้
ใช่เพราะนั้นเสียงสวดมนต์มันเป็นเสียงมันเป็นที่บอกว่ามันเป็นเสียง ทิพย์เป็นอะไรพวกนี้เพราะว่ามันเป็นสากล ทำไมพระต่างประเทศแต่ละประเทศที่เขามาสวดกับเราเขาจึงสามารถไปกับเราได้ เพราะว่า มนต์มันเป็นสากลอาจารย์ พอมันเป็นสากลมันใครก็ได้ เหมือนสายบุญมันมาด้วยกันอ่ะสายบุญมาด้วยกันมาด้วยกันเขามาด้วยกันบุญจัดสรรธรรมะจัดสรรมันมาเจอกัน
ค่ะสาธุค่ะก็ได้ทราบในสิ่งที่เราสงสัยมานานแล้วนะคะว่าการสาธยายพระไตรปิฎกเนี่ยคืออะไรแล้วสาธยายแล้วจะได้อะไรจากท่านเจ้าคุณเป็นอย่างมากในการชีวิตไม่สิ้นหวังต่อไปนี้นะคะนอนหลับนับบุญกันเลยตื่นขึ้นมาชื่นใจว่ามีบุญแล้วก็อย่าลืมนะคะติดตามรับชมรายการชีวิตไม่สิ้นหวังในวันพรุ่งนี้ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ